ดูสาวสตรองคนนี้กันก่อนดีกว่านะคะสำหรับแม่แพท ณปภาถ้าพูดถึงสาวเก่งแล้วก็สาวสตรองในวงการเนี่ยหลายคนนึกถึงหน้าแม่แพท
ค่ะ อืม
ใช
แน่นอนนะ
ใช
่
แล้วแม่แพทเองนี่นะคะเขาบอกเลยว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะคะว่าไปเจอคลิปในรายการรายการหนึ่งคุณผู้ชม
่ อืม
คือคุณแตงโมเนี่ยพูดถึงแม่แพท
ค่ะ
ณปภาเอาไว้นะคะ
อืม
ทำเอาพิธีกรสาวสุดสวยสุดสตรองของเราเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าจุกอยู่ในใจอ่ะจะเป็นยังไงไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
โอ้โฮ
ใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองแบบทำไมชะตาชีวิตฉันเป็นแบบนี้ฉันทำอะไรก็ไม่ดีฉันทำแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยยิ่งฉันอยู่ในสังคมที่มีหน้ามีตาฟังดีๆนะตัวอย่างเนี้ยหาดูง่ายมากใครที่ชอบวงการบันเทิงถ้าชีวิตคุณไม่เป็นแบบแพท ณปภาอย่ามาพูดว่าลำบาก
โอ้โฮ
อ่า
ฉันทำ
โดนใจนะอืม
นี่แหละค่ะคลิปสัมภาษณ์นี้คุณผู้ชมมาจากรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะเป็นเทปที่ทำขึ้นเพื่อไว้อาลัยกับการจากไปของคุณแตงโมค่ะ
เฮ้ย ยิ่งฉันอยู่ในสังคมที่มีหน้ามีตา ฟังดีๆนะตัวอย่างเนี้ยหาดูง่ายมาก
เมื่อครั้งที่เธอไปเป็นแขกรับเชิญนั่นเองนะคะ
ใครที่ชอบวงการบันเทิง ถ้าชีวิตคุณไม่เป็นแบบแพท
ในช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์นะคะพี่คิมเนี่ยพูดถึงความยากลำบาก
ณปภาอย่ามาพูดว่าลำบากดูแลจุดประสงค์คืออยากให้ดีขึ้นอยากให้หายอยากให้ดีขึ้นอยากให้หาย
มรสุมชีวิตต่างๆที่แตงโมเองเนี่ยเคยผ่านเคยเจอมา
อืม
เมื่อไหร่เราเจอคนที่ดูแล
แต่แตงโมกลับว่านี่ถือว่ายังเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตของเธอ
ก็คือเขามีความตั้งใจเราเห็นความตั้งใจของคนที่ตั้งใจจะมารักษาเรา
แล้วก็พูดออกมาเต็มปากเลยนะคะบอกว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ย
บางคนก็อยู่กับเรา
ถ้าคุณบอกว่าชีวิตคุณเจอมาหนักขอให้ดูชีวิตของแพท ณปภาเอาไว้ซะก่อนนะ
อืม
ประโยคนี้คุณผู้ชมมันโดนใจมันทัดใจแม่แพทของเรามากค่ะจนแม่แพทนี่นะคะก็ต้องนำคลิปในรายการมาโพสต์แล้วก็บอกว่า
ฉันทำอะไรก็ไม่ดีฉันทำแล้วรู้สึกแบบ
เพิ่งมีโอกาสได้ดู
เฮ้ยยิ่งฉันอยู่ในสังคมที่มีหน้ามีตา
ขอบคุณพี่โมที่นึกถึงแพทนะคะแล้วในคอมเมนต์นี้นะคะแม่แพทก็ยังใส่อีโมติคอนแบบเป็นรูปหน้าร้องไห้แบบ
ฟังดีๆนะตัวอย่างเนี้ยฉันทำอะไรก็ไม่ดีฉันทำแล้วรู้สึกแบบ
จะสู้ไปด้วยกันนะนะ
อืม
แม่แพทก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่ได้เห็นคลิปเนี้ยคือมันจุกอยู่ในใจจริงๆอย่างที่เรารู้ๆกันนะว่า
เฮ้ย ยิ่งฉันอยู่ในสังคมที่มี
ค่ะ
ชีวิตแพท ณปภาผู้หญิงคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆแล้วเธอบอกเลยว่าดูแล้วแบบมันพูดไม่ออกอ่ะไม่คิดว่าแตงโมเนี่ยจะนึกถึงเรื่องราวการเป็นนักสู้ของเธอแม้ว่าเธอเองกับแตงโมเนี่ยไม่เคยจะร่วมงานกันนะแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแตงโมจะมีการติดตามชีวิตของเธอแล้วก็บอกด้วยว่าปลื้มใจนะคะที่อย่างน้อยเนี่ยก็เคยเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจเล็กๆเป็นพลังใจดีๆให้กับแตงโมในครั้งที่แตงโมยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
สู้จริง อืม
แพทกับพี่โมไม่เคยได้แบบร่วมงานกันเลยอะไรเงี้ยตอนที่เราเข้าวงการมาไล่เลี่ยกันเนี่ยพี่โมก็อยู่เจ็ดเนอะเราก็อยู่สามแทบจะไม่เคยเจอกันเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็รู้จักกันใช่ไหมก็คือพี่โมพูดว่า ถ้าเกิดใครเนี่ยบ่นว่าตัวเองลำบากอะไรเงี้ยถ้าเธอยังลำบากไม่เท่าแพท ณปภาเธออย่าพูดว่าลำบากเรารู้สึกแบบ โหรู้สึกว่าพี่พี่โมมีเราอยู่ในใจเหมือนกันอะไรเงี้ยดีใจมากพอเราได้ไปเห็นอะก็คือ
คือในในช่วงดาว
ร้องไห้ก็คือพอเราดูคลิปแล้วแบบเรารู้สึกแบบ
มันมีทุกช่วงชีวิตเลย
เออทำไมเราไม่มีโอกาสได้แบบ
แต่คน เราเนี่ย
ร่วมงานกันเลยนะหรือเจอกันบ้างเลยอะไรเงี้ยได้ทำให้
เขา หวังว่าให้เรา เติมเต็มเรารัก
ให้เป็นกำลังใจของของพี่โมหนึ่งแรงอะหนึ่งแรงเล็กๆทำให้พี่โมรู้สึกแบบรักตัวเองขึ้นมาสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือเราไม่ได้สมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะหนักกันคนละเรื่องแต่แพทว่าจริงๆพอมามองหลายๆเรื่องแล้ว
เหมือนกันอืม
ก็หนัก หนักคล้ายๆกันคืออยากจะให้พี่โมได้แบบ ไปอยู่ในที่ที่แบบ
อืม
ภพภูมิที่ดีได้ไปอยู่บนสวรรค์กับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่อยากให้แบบต้องเป็นห่วงอะไร
น่ารักเนาะเป็นสัมภาษณ์ที่แบบอืม
อืมถือว่าพื้นหลังครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะไม่ว่าจะเป็นของคุณแพทเองหรือว่าของแตงโมเองอาจจะไม่ได้สมบูรณ์
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉันทำอะไรก็ไม่ดีฉันทำแล้วรู้สึกแบบ
แต่ณทุกวันนี้เธอทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ทำให้ชีวิตเธอ
อืม
เฮ้ย
เนี่ยดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวัน
ยิ่งฉันอยู่ในสังคม
ค่ะ
แล้วมันก็จะสมบูรณ์ด้วยตัวเธอเองสุดยอด
ที่มีหน้ามีตา ฟัง
อืม
ใช่
จริงๆค่ะ
ดีๆนะ
เขาถึงบอกไงว่าให้ดูชีวิตของคุณ
ตัวอย่างเนี้ยหาดูง่าย
อืม
แตงโมไว้เป็นตัวอย่างไว้เป็น
มาก
อืมๆ
บทเรียนในการใช้
ค่ะ
ถ้าชีวิตคุณไม่
ชีวิตอืม
ถูกต้องเลยนะคะ
เป็นแบบ